สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EENILAS.com นะคะครูจอยกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนประโยคง่ายๆนะคะที่ใช้ในห้องนอนนะเกี่ยวกับห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบทเรียนในคอร์ส TALA DIREKT นะคะก็คือการพูดภาษาสวีเดนแบบฉับพลันนะคะคือประมาณว่าไม่ค่อยมีความรู้อะไรมา ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยก็พูดได้เลยนะคะอันนี้เป็นวิธีสอนของครูเองนะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TALA DIREKT นะคะแล้วก็ไปที่ภาษาที่ใช้ในห้องนอนนะคะครูรู้สึกว่าครูจะได้เลือกบทเรียนนะคะบทสนทนาเกี่ยวกับห้องนอนตอนที่2นะคะบทเรียนนี้เดี๋ยวครูจะเปิดให้ใช้ฟรีนะคะ เดี๋ยวครู ให้หน้าจอมันใหญ่นิดนึงนะคะโอเคนะครูก็ได้ คัดเลือกประโยคมานะคะ10ประโยคนะคะ อันนี้นะคะคอร์สเรียนนี้นะคะครูทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์นักเรียนนะคะ pre-SFI เพราะว่าการเรียน pre-SFI หรือคอร์สไวยากรณ์เนี่ยนะคะก็คือนักเรียนได้รู้ที่มาที่ไปได้รู้หลักไวยากรณ์ได้รู้ว่าภาษาสวีเดนมันมีความยากง่ายระดับไหนการผันรูปของคำต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำนามคำกริยานะคะการเขาเรียกอะไรอะ omvänd นะคะก็คือการกลับประโยคไปมานะคะเหมือนดูภาพรวมของภาษาสวีเดนนะคะเพราะว่าภาษาสวีเดนเนี่ยเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะแล้วก็มันก็มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกับภาษาไทยหรือไม่เหมือนกับในภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องรู้หลักการก่อนทีนี้คอร์สที่2เนี่ยคือ TALA DIREKT เนี่ยอันเนี้ยครูทำมาเพื่อนักเรียนโดยเฉพาะเพราะว่ามีนักเรียนบางส่วนนะคะเขาเรียกร้องมานะคะว่าครูคะหนูยังไม่กล้าพูดเลยหนูยังพูดไม่ได้หนูออกเสียงไม่ได้นะยังออกเสียงตะกุกตะกักติดขัดไม่ไหลลื่นนะคะแล้วก็ ต้องการนะคะที่จะสื่อสารกับคนในครอบครัวได้พอมาถึงแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะรู้เรื่องทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับบ้านนะคะว่าฉันจะขอให้เขาช่วยเหลืออย่างไรถ้าเกิดฉันจะต้องทำกับข้าวจะต้องไปซื้อของไอ้ของสิ่งนี้ไอ้ผักอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะหรือว่าเกี่ยวกับที่นอนหมอนมุ้งนะคะเกิดบางทีบางคนย้ายเข้ามาใหม่แล้วเป็นไงคะต้องย้ายบ้านกันมั่งต้องซื้อเตียงใหม่กันนะเหมือนปฐมฤกษ์กันนะคะหรือว่าก็แบบ เหมือนบางคนก็อาจจะได้ภาษาอังกฤษมาใครได้ภาษาอังกฤษมาก็เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีนะสามารถที่จะ คล้ายๆว่าบอกในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะก็จะไม่ค่อยมีความทุกข์ใจไม่ค่อยอึดอัดขัดข้องใจกันเท่าไหร่นะแต่บางคนก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องมาพูดภาษาสวีเดนนะก็ต้องพยายามฟัง นะคะคนใกล้ตัวแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมคะเพราะว่าคำศัพท์ก็ยังไม่มีในสมองเท่าไหร่นะคะแล้วที่สำคัญก็คือภาษาพูดเนี่ยมันไม่เหมือนกับภาษาเขียนนะบางคนเรียนจบ SFI แล้วก็ยังสื่อสารไม่ได้นะบางคนไป grund ไป gymnasium แล้วนะคะก็บางทีก็ยังฟังไม่รู้เรื่องนะพอเข้าไปทำงานแต่ละที่ใช่ไหมคะแต่ละที่เขาก็จะมี speciella terminology นะคะก็จะมีแบบศัพท์เฉพาะบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นการพูดมันก็เลย หรือการฟังของเราเนี่ยมันก็เลยมันต้องอาศัยการฝึกฝนใช้ระยะเวลาใช่ไหมคะแล้วเวลาพูดเนี่ยการพูดนะประโยคเนี่ยนักเรียนจะไม่สามารถที่จะเอาประธานมาต่อกริยามาต่อกรรมอะไรได้เหมือนแบบหลักไวยากรณ์เพราะบางทีการพูดเนี่ยอยู่ๆเขาก็พูดเขาก็พูดเขาก็ไม่ได้มีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องพูดอย่างนี้นะเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไวยากรณ์เนี่ยมันถูกคิดค้นมาที่หลังคือคนเนี่ยพูดก่อนใช่ไหมพูดตามที่เขาอยากจะพูดแล้วเขาพูดมาเป็นแบบแผนอย่างนี้เขาก็เลยมาคิดค้นในเรื่องของกฎไวยากรณ์อะไรต่างๆซึ่งกฎไวยากรณ์มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ 100% นะคะแล้วเวลาพูดเนี่ย หรือเวลาที่เราฟังเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้พูดครบทั้งประโยคนะคำเขาก็ไม่ได้ว่าออกเสียงชัดเจนอะไรนะคะบางทีก็หายไปเลยบางทีก็เปลี่ยนเสียงเพี้ยนไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะหลายคนอาจจะประสบปัญหานะคะซึ่งครูเนี่ยประสบปัญหามาก่อนตอนที่ครูเริ่มมาอยู่สวีเดนใหม่ๆก็คือเอาภาษาหนังสือมาพูดแล้วคนก็แบบ ไม่รู้เรื่องอ่ะคือครูจะบอกว่าเขาก็รู้เรื่องแหละแต่มันจะเหมือนแบบแข็งๆอ่ะเธอพูดอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยคือยกหนังสือไปพูดไงเพราะนั้นคำมันก็จะดูแบบเหมือนทางการนะคือแบบว่าเขาไม่ได้พูดกันในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราหลอมรวมนะคะเข้ากับคนที่นี่หรือ คล้ายๆแบบว่า วัฒนธรรมการพูดไม่เหมือนกับเขานะเขาก็จะแบบมองเราแบบแปลกๆนะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะคะก็เลยถูกคิดค้นขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับห้องนอนนะวันนี้ที่ครูจะมา ฝึกฝนนะคะให้นักเรียนลองพูดแบบนี้นะคะแล้ววิธีการพูดนะนักเรียนเรียนพูดนักเรียนไม่ต้องนึกถึงไวยากรณ์มากมายนะคะพูดเหมือนเด็กเลยพูดตามแต่สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือการจินตนาการต้องรู้สึกนะคะไปกับประโยคที่ครูได้นำมานะคะแล้วประโยคนี้ครูไม่ได้คิดเองนะคะครูไม่ได้เอาประธานมาต่อกริยากรรม predicate อันไหน predicate อันไหน subject อันไหน predicate fyllnad ไม่เกี่ยวนะคะไม่เอาแล้วนะคะอันนี้คือจำแล้วก็รู้สึก แล้วก็นำไปใช้แล้วเวลาเราได้ยินแฟนเราพูดมาหรือเราต้องการจะพูดอะไรนะคะให้กลับมาตรงนี้พอมันเกิดอาการเอ๊ะ ฉันสงสัยจังเลยเนี่ยแฟนเอ้ยคุ้นๆนะคำนี้ครูจอยเคยสอนอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็กลับมาดูนะคะในเว็บไซต์ว่าอ๋อ ครูจอยบอกว่ามันอย่างนี้นี่เอง พอเราเอ๊ะ เราไปหาคำตอบปุ๊บ เราจะหายสงสัยใช่ไหมคะ พอเราหายสงสัยปุ๊บ โอ้อันนี้มันก็จะกลายเป็นพื้นฐานเป็นบาทฐานนะคำนี้คือแม่นแล้วฉันไม่สงสัยแล้ว เราก็จะไปเขาเรียกเก็บสะสมคำศัพท์อื่นหรือประโยคอื่นต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการสะสมการตอกย้ำซ้ำซากและการ ค้นหาในคำหรือประโยคที่เราสงสัยเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากกว่าการที่อ่านไป ฟังไปโดยไม่มีจุดมุ่งหมายนะอ่านไปฟังไปเหมือนหว่านแหไม่รู้ว่าจะได้ปลาตัวไหนมาบ้างอะไร หรือบางทีก็ไม่ได้เลยเพราะจำอะไรไม่ได้เลยนะคะการเรียนแบบนั้นเนี่ยเป็นการเรียนแบบเก่าแล้วนะตอนนี้มาเรียนในสิ่งที่เราจะต้องใช้กันจริงๆดีกว่านะแล้วมันมีประโยชน์จริงๆค่ะเดี๋ยวมาดูประโยคแรกนะครูก็อัดคลิปเสียงนะคะเพราะว่าครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเรียนแบบเสียงคนสวีเดนจริงๆเลยนะเพราะว่าสำเนียงครูเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะคะมันก็เป็นสำเนียงแบบ เขาเรียกอะไรสำเนียงภาษาสวีเดนอุทัยธานีนะคะ <laughs> บ้านเกิดครูอุทัยนะมีความเหน่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู ของคนสวีเดนโดยตรงเลยดีกว่านะเดี๋ยวมาดูประโยคแรกนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างบทสนทนาที่ใช้ในห้องนอนนะคะภาษาก็จะเป็นบ้านๆเป็นสแลงเป็นไม่ค่อยจะสุภาพแล้วก็ทางการเท่าไหร่นะแต่อย่างเงี้ยแหละค่ะที่เขาใช้กันจริงในชีวิตประจำวันนะเอาประโยคแรกนะคะ
Det luktar instängt här. Vi behöver vädra.
Det luktar instängt här. Vi behöver vädra นะคะ Det luktar instängt här. Det luktar ก็คือมันมีกลิ่นนะมีกลิ่นคำว่า luktar เนี่ยกลิ่นเนี่ยค่อนข้างไปทางแบบเหม็นนะคะหรือว่าเป็นลักษณะกลิ่นแบบปกตินะแต่ถ้า doftar นี่คือกลิ่นหอมนะเพราะนั้น luktar ก็สามารถมีแบบ luktar gott ก็ได้ luktar dåligt luktar illa ก็ได้นะคะ instängd instängd เนี่ยตัวนี้นะคะถ้าเกิดนักเรียนเรียนนะคะจะรู้ว่ามันเป็นอะไรคะเป็น perfect participle นะก็คือมันมาจาก stänger in นะเป็นคำกริยาที่มาเปลี่ยนเป็นคำคุณศัพท์นะคะ Det luktar instängt här นะก็คือมันเหมือนแบบ มันมีกลิ่นอับอะเหมือนอยู่ในห้องปิดนะคะเหมือนห้องปิดมันนานๆปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อกลิ่นยิ่งในห้องนอนก็จะมีกลิ่นตัวกลิ่นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Vi behöver vädra นะคะเราจำเป็นต้องหรือแบบประมาณว่าเราต้องก็ได้นะคะ vädra ก็คือการที่จะระบายอากาศ vädra นี่ก็คือการเปิดหน้าต่างเปิดประตูให้ลมมันเป็นยังไงคะให้ลมมันเข้ามาในห้องนอนของเราแล้วมันก็จะเอากลิ่นที่ อับๆเนี่ยออกไปนะคะ Vi behöver vädra นะ Vi behöver vädra นะเราไม่ต้องพูดว่า vi behöver öppna fönster <laughs> ไม่ต้องไปพูดอย่างนั้นนะพูดลอยๆไปเลย Vi behöver vädra เพราะนั้นเขาก็รู้กันนะว่าต้องการที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะระบายอากาศทำให้อากาศมันสดชื่นนะคะ ต่อมานะคะ Jag öppnar fönstret นะเราก็สามารถที่จะตอบสวนไปได้นะว่านะคะเดี๋ยวเอาฟังเสียง
Jag öppnar fönstret.
นะคะว่าเดี๋ยวฉันเปิดหน้าต่างละกันอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะคะอันนี้นะเป็นภาษาที่ใช้บ่อยมากนะคะ
Har du sett min laddare?
Har du sett min laddare เธอเห็นสายชาร์จแบตของฉันไหม Har du sett min laddare เพราะนั้นนะคะตรงนี้นะคะ Har du sett Har du sett นะถ้าจะถามว่าเธอเห็นไหมเธอเห็นอะไรของฉันไหมเธอเห็นไอ้นู่นเธอเห็นไอ้นี่ไหม Har du sett นะขึ้นต้นอย่างนี้เลยไม่ใช่พูดว่า ser du นะหรือ såg du หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากำลังจะตามหาอะไรนะถ้าเราจะถามเขาว่าเห็นอะไรไหมนะใช้ Har du sett Har du sett นะในกรณีนี้ก็คือสายชาร์จแบตนะคะ min laddare นะ ต่อมาจะตอบว่ายังไงคะ
Ja, jag har den vid mitt sängbord.
Ja, jag har den vid mitt sängbord นะคะเห็นยอเนี่ยคุณจะแปลว่าใช่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็จะต้องแปลให้เหมือนภาษาไทยนิดนึงก็ต้องตอบว่าเห็นเพราะก็ถามว่าเห็นไหม ครูก็ต้องตอบว่าเห็นค่ะนะฉันเห็น Jag har den ฉันมีมันอยู่ที่นะก็คือฉันเอามันไปไว้ที่ โต๊ะหัวเตียงของฉันนะการแปลของครูเนี่ยครูจะแปลแบบ อาจจะไม่ได้ตรงตัวเป๊ะนะคะบางทีครูก็เพิ่มบางคำเข้าไปบางทีครูก็ถอดบางคำออกมาเพราะว่าถ้าแปลตรงเป๊ะมันแข็งมันไม่เหมือนภาษาไทยนะคะมันแบบมันจะทำให้เราสื่อสารเนี่ยคือหรือการแปลของเราเนี่ยมันไม่ไหลลื่นนะคะเพราะนั้นครูก็จะมีอ่ะนะ อย่างนี้ก็คือฉันเอามันไปไว้นะ Jag har den ถ้าเกิดครูแปลว่า Jag har den vid mitt sängbord ถ้าครูแปลตรงๆก็ฉันมีมันที่โต๊ะหัวเตียงของฉันมันทำแม่งใช่ไหมมันทำแม่งทำแม่งฉันมีมัน <laughs> นะคะครูก็เลยต้องแปลว่าฉันเอามันไปไว้ที่โต๊ะหัวเตียงของฉันพูดง่ายๆก็อาจจะยืมอะค่ะเอาที่ชาร์จแบตนะของคนอื่นเนี่ยไปไว้ไปชาร์จที่หัวเตียงของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ประโยคที่3นะคะ
Kan du släcka din sänglampa? Jag försöker sova.
Kan du släcka din sänglampa? Jag försöker sova.
ก็ประมาณว่าเธอช่วยปิดไฟหัวเตียงของเธอหน่อยได้ไหมฉันเนี่ยพยายามจะหลับนะ จะข่มตาหลับด้วยนะ Jag försöker sova นะพยายามที่จะหลับหมายความว่ายังไงคะเหมือนพยายามเหมือนนอนไม่หลับอ่ะเพราะไฟมันแยงตาแล้วอีกอย่างอาจจะมีอะไรที่คิดนะใคร่ครวญพิจารณานะแต่พยายามต้องหลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่เช้านะคะนักเรียนก็ใช้คำพูดว่า jag försöker sova นะแล้วก็ขอร้องให้เขาช่วยนะขอร้องก็ kan du kan du kan du hjälpa mig Har du lust นะคะสามารถที่จะ ใช้คำเกริ่นนะคะขอร้องให้ช่วยเนี่ยได้หลายอย่างนะคะ ก็จะเราสามารถที่จะตอบกลับไปอย่างนี้นะคะ
Snart, jag ska bara läsa klart den här sidan.
Snart jag ska bara läsa klart den här sidan นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันกำลังแบบจะอ่านหนังสือจบและหน้าเนี่ยนะประมาณนี้เราตอบอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบว่าใครถามเรามาว่า Kan du släcka din sänglampa jag försöker sova ถ้าเราแบบโอเคแล้วก็ได้เลยนะโอเค Ja visst Ja gärna คือมันพูดโต้ตอบได้หลายอย่างมากนะแต่ในกรณีนี้ประมาณแบบว่าแฟนก็จะเป็นลักษณะแบบว่า ฉันอยากจะอ่านตรงนี้ให้จบก่อนนะฉันยังไม่ปิดนะรอแป๊บมีลีลานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูพยายามที่จะสรรหาคำโต้ตอบนะคะไม่ให้นักเรียนใช้แค่หยอหรือเหนนะถ้าจะเป็นหยอก็มันมีหยออะไรได้มั่งมี självklart ก็ได้ absolut precis มีอะไรอีกอะ หยอยอมีอะไรที่แบบ ได้หลายลักษณะ คำว่าใช่เนี่ยมีได้หลายลักษณะนะคะซึ่งครูก็พยายามที่จะเอามาบรรจุในเว็บไซต์อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเขาพูดอะไรกันอีกนะคะในห้องนอน
Din kudde luktar illa. Byt kuddfodral.
นะคะ เนี่ยเราสามารถเอาไปพูดกับแฟนได้นะคะ Din kudde luktar illa หมอนของคุณนะมันเหม็นมากเลยนะคะ Byt kuddfodral เปลี่ยนปลอกหมอนซะเดี๋ยวนี้นะคะเห็นไหมถ้าเราจะเป็นประโยคคำสั่งนะคะก็ต้องเขียนอย่างนี้จะเขียนว่า byta ไม่ได้นะก็ต้องเป็น byt สั่งเวลาสั่งก็ต้องสั่งอะไรสั้นๆนะอันนี้เป็นประโยคที่แบบ สามีภรรยาคนในครอบครัวนะเป็นแบบพูดกันเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีใน YouTube หรือว่าอะไรแบบในอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าครูก็เอามาจากประสบการณ์จริงนะคะ นะคะ kuddfodral ก็คืออะไรคะนักเรียนก็คือปลอกหมอนนะ kuddfodral นะแล้วก็จะมี örngott ด้วยนะ kuddfodral เนี่ยก็จะเป็นลักษณะยังไงอะมันก็จะมี sense มันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ kuddfodral ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้แบบพวกหมอนอิงก็ได้นะคะแต่ถ้า örngott มันก็จะเป็นแบบผ้าดีๆสีขาวๆแบบไว้นอนนะเป็นปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะ
Jaha, är det så illa? Då byter jag.
Jaha นะคะบ่งบอกถึงความแปลกใจนะที่จริงเหรอฉันไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าหมอนฉันเหม็น Är det så illa เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ Då byter jag Då byter jag เอองั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนละกันนะคะอันนี้ก็เป็นแบบบทสนทนานะคะที่จะแบบตอบกับ Är det så illa มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยนะคะเขาพูดกันอย่างนี้นะคะ
Kan du hjälpa mig att lägga ut överkastet på sängen?
นะคะอันนี้ก็เป็นประโยคคำถามอีกแล้วขอร้องให้ช่วยในห้องนอนนะ Kan du hjälpa mig att lägga ut överkastet på sängen นะคะ เธอช่วยฉันปูผ้าคลุมเตียงหน่อยนะไม่ใช่ผ้าปูที่นอนนะคะ överkastet ก็คือผ้าคลุมเตียงนะที่แบบเราเก็บที่นอนนะคะ จัดหมอนจัดผ้าห่มอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีผ้าอีกผืนหนึ่งผ้าผืนนี้ก็จะแบบโหแบบถักทอด้วยลวดลายที่สวยงามใช่ไหมคะแล้วก็ค่อนข้างจะแพงด้วยนะคะไอ้ overcasted เนี่ยแต่มันทำให้ห้องนอนของเราเนี่ยสวยดูดีนะคะดูดีดูสะอาดแล้วมันก็จะกันฝุ่นไม่ให้ลงไปที่นอนของเราหมอนผ้าปูที่นอนนะคะมันก็จะเป็นระเบียบนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่ครูจะเน้นก็คือ lägga ut lägga แปลว่าวางลงนอนลงใช่ไหมถ้า lägga mig ก็คือเดี๋ยวฉันจะเข้านอนแปลว่าเข้านอนนะ lägga ner ก็คือวางลงนะแต่อันนี้คืออะไรคะ lägga ut อันนี้เป็นภาษาพูดนะคะเป็น partikelverb นะคะ lägga ut นะคะก็คือปูอ่ะปูแล้วก็ให้มันเป็นไงเป็นดึงให้มันแบบแผ่ๆไปนะให้มันตึงๆใช่ไหมมันจะสวยเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ใช้ lägga på lägga ur lägga ner lägga นะต้องใช้ lägga ut นะคะความหมายเปลี่ยนไปเลยนะหรือนักเรียนก็ถ้าใครไม่รู้ก็ใช้แบบ lägga ธรรมดา lägga överkastet ก็พอได้นะคะแต่ถ้าจะให้ perfect ก็ต้องเป็น lägga ut นะคะฝึกใช้นะแต่ถ้า lägg อ้อเป็นไงคะอีกเรื่องนะแปลว่าหยุดนะเพราะฉะนั้น คำกริยาเหมือนกันนะคะแต่ถ้ามีบุพบทต่างกันเป็นไงคะนักเรียนความหมายเปลี่ยนแล้วตรงนี้แหละค่ะคือ key หรือหัวใจสำคัญของการฟังแล้วก็พูดภาษาสวีเดนให้รู้เรื่องนะคะ คนสวีเดนจะใช้ partikelverb เยอะมากนะคะนักเรียน
Självklart.
ถ้าเราบอกโอเคได้เลยใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาใช้ självklart ก็ได้ absolut jag gör det det ska jag göra เห็นไหม มีคำพูดที่บอกว่าได้เลยเดี๋ยวฉันทำให้เนี่ยหลายอย่างมากนะคะนักเรียนนะเราไม่ต้องพูดว่า ja อย่างเดียวหรือ ja visst หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูด นั่นอย่างเงี้ยพยายามเลี่ยงไปพูดอย่างอื่นให้มันหลากหลายนะคะแต่เป็นไงคะความหมายเหมือนกันเลยนะ ต่อมานะคะ
Kan du sänka volymen på telefonen? Jag försöker sova.
อันนี้เป็นการรบกวนกันอีกแล้วนะคะระหว่างคนในห้องนอนนะคะ Kan du sänka volymen på telefonen นะคะอันนี้แฟนครูชอบพูดกับครูนะเพราะครูก็จะดูแบบ YouTube นะละครไทยอะไรประมาณนี้เนาะก็มีตบตี <laughs> มีแบบกรี๊ดกราดกันนะดราม่ามากนะแฟนครูก็จะบอก Kan du sänka volymen på telefonen นะช่วยลดเสียง telefon หน่อยนะคะ Jag försöker sova อีกแล้วนะคือแบบต้องหลับแล้วต้องข่มตาหลับนะเพราะว่าเสียง telefon ของเธอเนี่ยกวนฉันเหลือเกินนะคะก็สามารถพูดอย่างนี้ได้
Jag ska sätta på mig hörlurar.
Jag ska sätta på mig hörlurar นะคะ Jag ska sätta på mig hörlurar นะ hör เนี่ยรอเรือก็ต้องมีนะคะมีนิดเดียวนะคะนะพริ้วมากเลยนะ sätta på mig นะ sätta på เนี่ยใช้กับ headset ก็ได้หรือหูฟังอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะไม่จำเป็นจะต้อง sätta på mig jacka อันนี้ก็คือใส่เสื้อผ้าใช่ไหมเพราะนั้น sätta på นี่ใช้ได้หลากหลายมากนะ sätta på TV นะคะก็คือเปิดทีวีหน่อยซินะ sätta på jackan sätta på mössan นะได้หมดนะคะ sätta på แม้กระทั่ง sätta på เนี่ยค่ะหูฟังนะก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะฉันจะใส่หูฟังหลักกันนะคะใกล้จบแล้วนะคะนี่ข้อ7นะ คะ
Har du sett min vita skjorta?
Har du sett min vita skjorta นะคะภาษาในห้องนอนนะเธอเห็นเสื้อเชิ้ตสีขาวได้ไหมเพราะบางทีนะการ์เดโรบหรือว่าตู้เสื้อผ้ามันก็อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะ ในนะคะเดี๋ยวตอบก่อนอ่ะ
Nej, den kanske ligger i tvätten.
Nej, det kanske ligger i tvätten ไม่เห็นนะบางทีมันอาจจะอยู่ในตะกร้าผ้าก็ได้นะคะ Kanske ligger i นะคะก็คือวางอยู่ในวางลงในนะคะ tvätten นะ tvätten เนี่ยพูดง่ายๆมันคือเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักนะแล้วมันก็ต้องอยู่ในตะกร้าด้วยนะพอนักเรียนเห็นคำว่า tvätten เนี่ยเห็นเสื้อผ้าสกปรกอยู่ในตะกร้านะเรียกรวมกันเลยว่า tvätten นะเดี๋ยวจะเอา tvätten เนี่ยลงไปซักนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องบอกว่าsmutsiga kläder i tvättkorg ไม่ต้องแบบบรรยายว่า เสื้อผ้าสกปรกอยู่ในตะกร้าผ้าอะไรประมาณไม่ต้องนะพูดคำสั้นๆ tvätten เป็นอันรู้กันว่าอันนี้เป็นเสื้อผ้าสกปรกที่จะเตรียมไปซักนะคะ นะคะ
Jag har inga strumpor kvar i min garderob. Kan jag låna ett par av dig?
นะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ เกิดขึ้นนะคะระหว่างสามีภรรยานะคือการแย่งถุงเท้ากันนะบางทีซักผ้าไม่ทันใช่ไหมคะแล้วก็เหลือไม่กี่คู่ใช่ไหมหรือบางทีซักมาแล้วนะก็ต้องแบบมาเข้าคู่ใช่ไหมแล้วมันเหมือนว่าบาปนะคะนักเรียน ถุงเท้านะเยอะมากเลยค่ะแต่หาคู่ไม่เจอ <laughs> นะซักไปซักมามันหายไปไหนหมดเนี่ยครูเนี่ยประมาณแบบว่าถุงเท้าครูเนี่ยเยอะมากเหลือแต่ข้างนะคะแล้วครูก็เลยแบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ครูตัดสินใจแบบว่าฉันจะซื้อสีดำ <laughs> ฉันจะซื้อลวดลายเดียวกันนะเลิกสักทีไอ้พวกสีชมพูลายดอกไม้ลายอะไรเงี้ยคือครูหาคู่ไม่เจอนะคะครูไม่รู้ว่าไปไหนนะคะถุงเท้าครูมโหฬารมากแต่หาคู่ไม่เจอนะคะ นะคะ อันนี้เขาก็ถามว่าฉันเนี่ยไม่มีถุงเท้าเหลือเลยนะคะในตู้เสื้อผ้าฉัน ขอยืมสักคู่นึงได้ไหมนะยืมใส่กันได้นะคะ
Ja, det går bra.
ถ้าเราแบบใจดีใช่ไหมคะเราก็
Ja, det går bra.
Ja, det går bra นะเราอาจจะบอกแหนก็ไม่ได้ det är min <laughs> det de är mina ก็ได้นะวันนี้มันของฉันนะเธอจะมาใส่มั่วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่นะคะ นะอีกประโยคนึงนะคะ
Sluta upp med att slänga smutsiga kläder på golvet.
Sluta upp med att slänga smutsiga kläder på golvet นะ sluta upp นะ ถ้าเป็นคนปกติไม่รู้ก็จะพูดว่า sluta หยุดนะแต่ถ้าเราแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้แล้วเราจะใส่ความแบบโกรธไปด้วยแล้วก็แบบโอ้เลิกสักทีนะฉันละอากับเธอเหลือเกินก็ sluta upp sluta upp med att slänga smutsiga kläder på golvet นะคะก็คือหยุดโยนผ้าที่ใช้แล้วแบบเกลื่อนกลาดบนพื้นสักทีนะ smutsiga kläder ก็คือเสื้อผ้าที่สกปรกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะ slänga ก็คือการโยนนะคะ på golvet ก็คือเป็นไงคะที่พื้นห้องนะคะทีเนี้ยเราโกรธละเราเบื่อแล้วเกินพฤติกรรมนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ว่า sluta upp นะคะ sluta upp นะคะเราใช้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็มีอะไรนะคะโอเค jag lovar att jag ska bättra mig นะอันนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียง
Okej, jag lovar att jag ska bättra mig.
ถ้าเกิดว่าบอกว่าจะปรับปรุงตัวนะจะแบบทำให้ดีขึ้นแบบฉันรู้สึกผิดเธอตะคอกใส่ฉันเมื่อกี้ sluta upp มาเนี่ยนะคะแบบคือแบบประมาณว่ามันเฉียบมากเลยมันแบบเป็นการบังคับเลยนะคะ ก็โอเค jag lovar att jag ska bättra mig นะคือฉันสัญญาว่าฉันจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นก็ใช้คำว่า bättra mig หรืออาจจะใช้ förbättra mig ก็ได้จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนั้นก็จะเป็นคำเต็มของมัน förbättra นะแต่อันนี้เราก็ใช้แค่ bättra jag ska bättra mig นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาพูดอย่างนี้ก็คือมันมาจาก förbättra นะคือเขาตัดให้สั้นลงนะคะ หรือเนี่ยอันนี้เป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะ
Har du bytt lakan? Det är väldigt smutsigt.
Har du bytt lakan นะ คุณเปลี่ยนขอโทษนะคะครูรู้สึกจะตกนอนหนูไปตัวหนึ่ง เธอเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหรือยังนะ Det är väldigt smutsigt โหมันสกปรกเหลือเกินนะ
Jag gör det sen.
นะถ้าเกิดเราบอกว่า เราเปลี่ยนแล้วก็ jag har bytt jag har bytt den jag har bytt den ก็คือฉันเปลี่ยนมาแล้ว แต่ถ้าเกิดขี้เกียจนะก็อ๋อ jag gör det sen นะ jag gör det sen นะอ๋อหรือแบบ jag ska göra det sen ก็ได้นะพูดได้หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่นักเรียนก็ได้แล้วนะคะ10ประโยคแล้วพูดกันบ่อยมากนะคะระหว่างสามีภรรยานะคะนะในห้องนอนนะก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะกลิ่นมั่งอะไรมั่งนะคะสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะเพราะฉะนั้นนะนักเรียนก็มาทบทวนนะคะทบทวนแล้วก็อาจจะจดบันทึกแล้วก็พยายามพูดให้เป็นธรรมชาตินะเวลานักเรียนท่องไปนักเรียนก็จินตนาการภาพไปด้วยนะเพราะว่าภาพที่เห็นนะคะบวกกับการท่องแล้วก็การออกเสียงที่ถูกต้องนะคะจากเจ้าของสำเนียงเนี่ยมันจะทำให้นักเรียนเป็นไงคะมันจะทำให้นักเรียนแบบจำได้นะคะคือเดี๋ยวมันจะพูดอัตโนมัติพูดแบบไม่รู้เรื่องอะแต่พูดถูกพูดตรงเวลาเราฟังเขาเราก็ฟังรู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นภาษาพูดครูสอนภาษาพูดครูไม่ได้สอนภาษาเขียนนะคะคอร์สนี้ถ้ายังไงนะคะวันนี้นะคะครูขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็นักเรียนก็ไปฝึกฝนกันแล้วกันนะค่ะสวัสดีค่ะ